ล่าสุดนะครับก็มีข่าวออกมาอีกแล้วครับว่าในโลกของบล็อกเชนเนี่ยมีการถูกแฮ็กอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาพูดคุยกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสกุลเงิน
อืม อืม
Crypto หรือว่าโลกบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ทดแทนโลกปัจจุบันได้จริงๆหรือเปล่านะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับผมกับผมตีโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ครับสำหรับใครที่รับชมรับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่ข่าวเลยดีกว่าที่อย่างที่ได้เกริ่นไปเนาะว่ามีการถูกแฮ็กในโลกของ
ครับผม
Crypto นะหรือว่าโลกของบล็อกเชนนะครับผมซึ่งการแฮ็กครั้งนี้เนี่ย
อืม ครับผม
มีรายงานว่า The Horizon Bit นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นเรียกว่าสะพานเชื่อมต่อนะระหว่างตัวของ
ครับผม อืม
Layer หนึ่งกับ Layer สองอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม ครับผม
เนี่ยได้มีการถูกแฮ็กเหรียญ Altcoin หรือว่าเหรียญเหรียญ
อืม
Altcoin เนี่ยก็คือเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญ Bitcoin นั่นเองนะฮะความเสียหายรวมๆเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์
อืมครับผม อืมเยอะมากๆครับผม
อืม ใช่ครับผมแล้วก็โทเค็นทั้งหมดเนี่ยก็ได้ถูกแปลงไปเป็น Ethereum
ครับผม
ในเวลาต่อมานั่นเองครับผมจริงๆเราไม่ได้จะมาหยิบยกเนื้อหาข่าวตรงนี้มารายงานนะในวันนี้แต่ว่ามันจะมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่าในเมื่อเหรียญ
อืมครับผม
ที่เป็นเหรียญ Crypto เนี่ย
อืม
มันถูกแฮ็กได้
อืม
แล้วการที่เราบอกว่า Crypto เนี่ยจะเป็นสกุลเงินแห่งโลกอนาคต นะ
ครับผม
มันจะยังสามารถเป็นจริงได้หรือเปล่า
ครับผม
ครับผมในเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมีคนคิดเนาะว่าคริปโตเนี่ยมันปลอดภัยมันถูกแฮ็กยาก
อืม ครับผม
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเหรียญถูกแฮ็กเหรียญถูกโจมตีนะฮะ
ครับผม
หลายๆคนก็เริ่มกังวลแล้วว่าโอเคเจ้าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมันจะสามารถเป็นสกุลเงินในแห่งโลกอนาคตได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเงินในปัจจุบันก่อนหรือว่าเงิน
ครับผม ครับ
fiat
อืม
นะฮะ โอเคทีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องแยกกันสองประเด็นนิดนึงว่าในเรื่องของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
ครับผม ครับ
นะครับผมเงินในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเทียบได้กับการเป็นเงินออฟไลน์
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าไม่ได้เทียบกับเงิน
ครับ
ถ้าเทียบกับการเก็บรักษาอันนี้พูดถึงเรื่องการเก็บรักษาก่อนนะ
ครับผม
ความปลอดภัยต่างๆถ้าเป็นโลกของออฟไลน์เนี่ย
อืม
อย่างที่เราเห็นว่าหลายหน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งราชการทั้งเอกชนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
มักจะเลือกเก็บเอกสารสำคัญ
อืม
นะฮะไว้ในรูปแบบของออฟไลน์
ครับผม
นะครับเพราะถึงแม้ว่าจะอยากเก็บไว้ในออนไลน์นะแต่ว่ามันก็ต้องมีเรียกว่าเรื่องของความปลอดภัยเนาะถึงแม้ว่าระบบป้องกันจะดีแค่ไหนก็ตามเถอะนะก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะเก็บไว้ในแผ่นกระดาษนะฮะ
ครับผม ใช่ ครับผม อืม ใช่
ซึ่งโอเคตรงนั้นก็เป็นข้อดีในเรื่องของการเก็บรักษาเนาะ
อืมครับผม
ว่ามันปลอดภัยสูงแน่นอนครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่าเรื่องความสะดวกสบาย
ครับผม อืม
นะมันก็จะ ลดน้อยลง
ครับผม
นั่นเองครับเทียบได้กับเงินถ้าสมมติว่าเงินเนาะเงินที่เป็นเงิน fiat โอเคมันปลอดภัยมันสามารถจับต้องได้จริง
อืม ครับผม
มันใช้งานแบบในรูปแบบ physical
อืม
อ่าได้นะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องของความสะดวกสบายโอเคถ้าเป็นเงินในประเทศเงินสกุลเดียวกันใช้จ่ายกันในประเทศเรายังมีโอนผ่านธนาคารมีอะไรการทำธุรกรรมแน่นอนครับว่าก็ทันทีเดี๋ยวนี้คือทันทีแต่ว่าถ้าเป็นการโอนเงินต่างประเทศล่ะ
ครับผม ครับผม อืม
อืมโอนเงินที่เป็นคนละสกุลเงินนั่นแหละฮะ
น่าจะยากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างเช่นถ้าสมมติว่าติแชมป์
ครับผม ครับ
จะโอนเงินไปอเมริกา
อืม
อืมถ้าเป็นยุคก่อนนะที่ไม่นับโลกคริปโตเลยนะถ้าไม่นับโลกคริปโตต้องโอนเงินผ่านเรียกว่าโอ้ธนาคาร
ครับผม อืม
แล้วก็ผ่านตัวกลางอีกแล้วก็
ใช่เสียค่าธรรมเนียมอีก
อ่าแปลงสกุลเงินอีก
ครับผม
นะแล้วก็ไปโอ้กว่าจะถอนออกมาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็หลายขั้นตอนนะ
อืม ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอย่างสมมุติเป็นโลกคริปโตตอนนี้
อืม
อันนี้พูดถึงข้อดีของโลกคริปโตด้วยเลยนะครับผมในเรื่องของการความสะดวกสบายที่มันเกิดขึ้น
ครับผม อืม
นะฮะเราแค่โอนเหรียญไปให้ wallet อีกหนึ่ง wallet
อืม ครับผม
นะซึ่งเขารับสกุลเงินเดียวกันอย่างสมมุตินะอันนี้สมมุตินะไม่ได้บอกว่าเหรียญไหนดีนะอย่างสมมุติติโดโอน
ครับผม ครับผม
บี เอ็น บี เหรียญของ
อืม
Binance Chain นะฮะ
ครับผม
ก็โอนไปเลยเขาก็รับเป็น บี เอ็น บี เลยแล้วเขาจะแปลงไปแปลงสกุลเงินเป็นอะไรก็เรื่องของเขา
อืม ใช่ครับ
อ่าแค่นี้เลย
อืม
นะฮะเรียกว่ามันความสะดวกสบายตามมานะครับผม
ครับผม
อ่าซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีอีกหนึ่งประเด็นว่าในเมื่อถ้าเราจะเลือกความปลอดภัยหรือว่าความสะดวกสบาย
ครับผม
นะมันสองสองอย่างนี้เนี่ยมักจะอยู่ตรงข้ามกัน
อืมใช่
นะครับอืมโอเคแล้วมันยังมีอีกหนึ่งประเด็น
ครับผม
ที่เรียกว่าทั้งโลกอ่าทั้งโลกเลยดีกว่าเกือบทั้งโลกรัฐบาลเกือบทั้งโลกเนี่ย
อืม ครับผม
เรียกว่าต่อต้านคริปโตอืม
อืม อืม
เหตุผลหลักๆเนี่ย
ครับผม
ว่ากันตามตรงเลยเพราะว่าโลกของการเงินเนี่ยมันเป็นโลกที่แสดงถึงอำนาจของแต่ละประเทศ
อืม อืมใช่
นะครับ อืมอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราต้องการควบคุมประชาชน
ครับผม
นะฮะแน่นอนครับว่าเงินเป็นส่วนสำคัญ
ใช่
ถ้ารัฐบาลจะต้องการควบคุมประชาชนได้เนี่ยซึ่งแต่รัฐบาลแต่ละประเทศนะ
อืม
ก็ต้องการควบคุมประชาชนอยู่แล้วไม่ได้หมายถึงว่าควบคุมแบบกำกับสิทธิเสรีภาพอะไรแบบนี้นะไม่ได้เชิงทำนองนั้นนะแต่ว่าหมายถึงว่า
ครับผม อืม การจัดการอะไรอย่างงี้
ควบคุมในเรื่องของการจัดการเศรษฐกิจต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ
แน่นอนครับว่าต้องมีสกุลเงินแต่ละประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับผม
นะฮะ หลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้สกุลเงินของประเทศตัวเองอย่างเช่นบางประเทศก็จะเลือกใช้ดอลลาร์
อืม อืม
อ่าอะไรแบบนี้
หรือว่าอาจจะมีกลุ่มแบบกลุ่มยูโรก็เป็นเงินยูโรไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ตรงนั้นก็จะไม่เชิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถูกควบคุมโดยดอลลาร์หรือว่าโดยอเมริกา
อืม ครับผม
แต่ว่าก็จะถูกเรียกว่าไม่ได้มีอำนาจในการต่อรองกับแต่ละประเทศ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มีเงินเป็นของตัวเอง
ครับผม
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่รัฐบาลแต่ละรัฐบาลเนี่ยจะไม่อยากให้คริปโตเนี่ยมันแพร่หลาย
อืม
นะฮะเพราะว่าความเป็นการที่มันเรียกว่าไร้ศูนย์กลาง
ครับ มันควบคุมไม่ได้
ไร้การควบคุมใช่ครับผมทำให้นั่นแหละฮะอย่างที่ว่ากันว่ามันควบคุมไม่ได้
อืม ครับผม
ในเมื่อควบคุมไม่ได้เนี่ยก็รัฐบาลก็เรียกว่าจะหมดอำนาจ
อืม
นะฮะ
ครับผม ซึ่งอันนี้มันมีการโต้แย้งกันอยู่นะ
อืมอืม
ก็คือ เราเรารู้กันอยู่ว่าคริปโตเนี่ยออกแบบมาให้เป็น decentralized เนาะค
ครับผืม
อไม่อยากให้มีการควบคุมอยู่แล้ว
อ่าใช่
ซึ่งรัฐบาลควบคุมไม่ได้รัฐบาลเขาไม่ชอบเขาก็เลยต่อต้านใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
แต่บางจุดเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มมีการที่จะยอมรับ ไกลๆว่าพยายามจะควบคุมให้ได้
อืม
อย่างเช่นการควบคุมกระเป๋า เควาย
อ่า
ซี อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ในเมื่อเรียกว่าเราเนี่ยห้ามคริปโตไม่ได้แล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่าคริปโตนะมาไกลเกินห้ามแล้ว
อืม ครับผม
โอเคก็ในเมื่อควบคุมตัวของบล็อกเชนไม่ได้
ครับ
ก็ขอไปควบคุมอย่างอื่นแทนแล้วกัน
ครับผม
นะอย่างเช่นที่ตีแชมป์บอกไปก็คือควบคุมกระเป๋าเนาะ
อืมครับผม
อืม นะครับผมก็มีการควบคุมทั้งบังคับให้ยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะเพื่อป้องกันทั้งหลายๆปัญหาด้วย
ใช่ครับ อืม
อย่างเช่นปัญหาฟอกเงินด้วยอ่าก็อืมการทำธุรกรรมที่มันผิดกฎหมายด้วย
อืมฟอกเงิน ใช่ครับผม
นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ควบคุมเนี่ยอันนี้ว่ากันตามตรงว่าโลกของคริปโตเนี่ยก็คือเป็นช่องทางมิจฉาชีพก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียเหมือนกัน
ครับผม อืม
ในโลกของคริปโตนะฮะเพราะว่ามันตรวจสอบไม่ได้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตะกี้เราแตกออกมาจากประเด็นในเรื่องของการที่คริปโตเนี่ยถูกแฮ็กเนาะ
อืม
นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า
อืม
ในในโลกอนาคตเนี่ยมันจะสามารถใช้งานคริปโตได้จริงๆหรือเปล่า
อืม ครับผม
นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ถ้ามุมมองมุมมองของตีโดเลยนะ
ครับ
เราอาจจะต้องไปเจาะแต่ละประเด็นว่าการถูกแฮ็กแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะฮะเพราะว่าการถูกแฮ็กเนี่ยไม่ใช่ทุกครั้งนะที่จะถูกแฮ็กในโลกของบล็อกเชน
อืม ครับผม
นะฮะบางครั้งเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เลยจะถูกแฮ็กในเรื่องของกระเป๋า
อืม อืมใช่
อืม
ครับผม
เหมือนกับว่าถ้าเทียบกับเงินธรรมดาเนี่ยก็เหมือนกับถูกแฮ็กบัตรเครดิตอ่าถูกขโมยกระเป๋า
อืม ขโมยกระเป๋าแล้วก็ขโมยเงินไปครับผม
อืม ขโมยกระเป๋าเงิน อ่าใช่อารมณ์ประมาณนั้น
ครับผม
นะฮะไม่ได้หมายความว่าแบบถูกแฮ็กนี่ถ้าเทียบกับโลกความเป็นจริงก็ถูกแฮ็กธนาคาร
อืม หรือว่าการปล้นธนาคารอะไรอย่างงี้
โอนเงินไปหมดบัญชี อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับคือความปลอดภัยในโลกของบล็อกเชนเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
<coughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม อืม
นะฮะก็ยังถือว่าความปลอดภัยสูงอยู่
ถ้า ใช่ ถ้าสมมุติถ้าเอาแบบไม่ได้ไม่ได้มองให้มันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มองรวมๆเนี่ย
ครับ อืม
จำนวนเงินที่แฮ็กในคริปโตเนี่ย อาจโอเคแหละคริปโตมันอาจจะเริ่มมาไม่นาน แต่ว่ายอดจำนวนเงินการถูกแฮ็กเนี่ยก็ยังน้อยกว่าเงินเงิน fiat ที่โดนขโมยโดนปล้นอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยมันก็มีแต่ว่าด้านที่ไม่ปลอดภัยมันก็มีเหมือนกันครับผม
อ่าใช่ครับผม
ซึ่งมันก็คงต้องใช้เวลาอีกนานในการแบบพัฒนาการในตรงนี้เข้าไปครับผม
อืม ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะแค่อาจจะนะคิดว่าอาจจะเรียกว่ามีความปลอดภัยมากกว่านี้
ครับผม ใช่เพราะว่า
นะครับในเรื่องของการป้องกันการโจมตีนะ
ทุกเหรียญก็มีการ merge มีการอัปเดตตลอดเวลาเหมือนกันครับผม
อืมใช่ใช่ครับผมก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับผม
ก็คือสรุปว่านี่แหละสั้นๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้เงิน
อืม
ดิจิตอล
ครับ
ไม่ต้องรอโลกอนาคตก็ได้ตอนนี้ก็ใช้มีหลายๆคนเนี่ยใช้แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วย
อืม ครับผม ใช่ครับผม
นะฮะหลายๆคนก็เรียกว่าใช้ ความสะดวกสบายของมัน
ครับ
นะฮะในเรื่องของการโอนเงินแต่ว่าในการใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ยก็เลือกใช้เงิน fiat
ใช
อ่าเทียบง่ายๆก็เหมือนกับการใช้คู่กันไปนะครับผมไม่ได้หมายความว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะมาทดแทนเงิน
่ ใช่ครับผม
fiat ในอนาคตนะ
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันสามารถใช้ควบคู่กันไปได้
ใช่ มันต้องควบคู่กันไป
นะอืม
เพราะว่า
ครับผมใช่
ถ้าเอามาแทนเนี่ยก็คงเรียกว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราก็ยังเอาเหรียญ
อ่า
Crypto ไปแลกเป็นเงิน fiat อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือคนที่กระโดดเข้ามาในการเทรดคริปโตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยอดเงินที่เข้ามาคือยอดเงินที่การเทรดไม่ใช่ยอดเงินที่เข้ามาซื้อเพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าหรืออะไรพวกนี้
อืม อ่า อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ถ้าอนาคตเนี่ยมันมีการแบบว่าใช้เหรียญบิตคอยหรือว่าเหรียญคริปโตอื่นๆเนี่ย
อืมอืม
ในการซื้อขายได้เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องผ่านเงิน
ครับ
fiat เนี่ยอย่างเช่นแบบซื้อคอมพิวเตอร์ด้วยบิตคอยหรือว่าซื้อรถยนต์ด้วยบิตคอยได้แบบหลากหลายเนี่ยก็อาจจะควบคู่ได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม ครับ อ่าซึ่งซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีแล้วนะมี
ใช่ปัจจุบันเริ่มมีแล้ว
เรียกว่าเริ่มจะแพร่หลายแล้วเหมือนกัน
ครับผม
ในการที่เราไม่ต้องมองที่ไหนไกลหรอก
ครับ
คนที่เราพูดถึงบ่อยๆนั่นแหละ
<laughs> ครับผม
อีลอน มัสก์
ใช่ครับ
นะฮะก็เรียกว่า สามารถใช้เหรียญหลายๆเหรียญเนี่ยไปซื้อรถเทสลาก็ได้ซื้อสินค้าต่างๆของทาง SpaceX ทั้งอะไรต่างๆได้
ครับผม
นะครับอ่าหรือว่าในบ้านเราก็มีเยอะแยะเหมือนกันหลายๆที่ก็รับหลายๆสกุลเหรียญ
ใช่ครับผม ใช
หลายๆแบบ
่
ดอทคอยก็มีรับนะฮะ
ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เริ่มจะแพร่หลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะควบคู่กันไปกับตัวของเงิน
ครับผม
fiat หรือว่าเงินบาทของบ้านเรานั่นเองครับ
ใช่ครับ ครับผม
อย่างตีโดเนี่ยก็เลือกใช้ในการโอนเงินต่างๆความสะดวกสบายโอนเงินไปต่างประเทศต่างๆเนี่ยอ่ามันสะดวกสบายจริง
อืม ครับผม ครับ
นะก็เลือกใช้ในส่วนนั้นไปนะครับผม
ครับผม
โอเคมาตอบคำถามให้ว่าถ้าสมมุติว่าในโลกอนาคตเนี่ยเงินดิจิตอลมันแพร่หลายมากกว่านี้เนี่ยมันจะสามารถทดแทนเงินบาทได้ไหม
อืม อืม ครับ อืม
โอเคมันอาจจะไม่ได้ทดแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคำตอบของเราก็คืออาจจะต้องใช้ควบคู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสกุลเงินใหม่ที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะเชื่อมต่อหลายๆประเทศหลายๆโลกนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม อืม ครับผม
เข้าด้วยกันนั่นเองครับ
ใช่ครับผม
นะฮะหรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีแตกออกได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่มันเจาะลึกมากมันไปทั้งในเรื่องโครงสร้างอื่นๆทั้งการเมืองหรือว่าการบ่ริหารต่างๆอีกเยอะมากครับผม
ใช ใช่ถ้าสมมุติว่าอยากอยากจะให้แตกประเด็นเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้
ครับ ครับผม
นะครับหรือว่าเพื่อนๆหลายคนก็ยังสงสัยนะว่า
อืม
เอ๊ะแล้วสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมันจะมาทดแทนทองคำอะไรเทียบกับทองคำอะไรเนี่ย
อืม ครับผม
อ่ามันสามารถแตกออกได้อีกเยอะครับผมอยากให้เล่นประเด็นไหนเนี่ย
ใช่ครับ อืม
อยากให้เราเอามาย่อยให้เนี่ยครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยและยังไม่ได้กด Subscribe นะ
ครับ
ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ผมตีโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ